ຈະ ເຫັນຂ້ອຍບໍ່? ເຫັນຂ້ອຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ຍ່າງໄປຄລີນິກເລີຍ.
ເຫັນນ້ອງໂມນີ້ບໍ່?
ດຽວກິບເບິ່ງ ໄປເອົາກິບຢູ່ນະກັບໄທ ໄປແປງອັນນີ້ໄປ
ອ້າວ ຫຼຸດແລ້ວ.
ຫຼຸດແລ້ວເຮີ້ຍ.
ຫຼຸດແລ້ວ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ອັນນີ້ເປັນຄາບຢູ່ ດຽວໝໍເຊັດໃຫ້.
ຫຼຸດແລ້ວ
ຫຼຸດແລ້ວ ຫຼຸດແລ້ວ.
ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ໝໍ ເປັນຫຍັງ.
ເອົາ ຫຼຸດແລ້ວ.
ສະດືມັນຕ້ອງຫຼຸດ ສະດືເດັກນ້ອຍນະ.
ຕົກໃຈໝໍ ເພາະວ່າເພິ່ນຍັງປຽກ.
ເອົ້າ ຂາດອອກແລ້ວ.
ບໍ່ຂາດ ມັນຫຼຸດ.
ຫຼຸດອອກແລ້ວເດ້.
ເອີ ນະ
ເກັບໄວ້ເດີ.
ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ ອັນນີ້ເດີ.
ອັນຕົກ.
ທຸກຄົນເດ້ເນາະ ເປີດພາບມາຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ກັບທັກທາຍສະບາຍດີເດີທຸກຄົນເດີ. ເວລາ 8 ໂມງເຄິ່ງ ອາກາດໜາວຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັກໜາວສ່ຳໃດ ທຸກຄົນເບິ່ງເອົາທາງຂ້າງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ອັນຢູ່ເກົາຫຼີ ນ້ອງໂມນີ້ກັບແມ່ນ້ອງໂມນີ້ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ກໍປ້ານ້ອງໂມນີ້ <laughs> ທາງຫຼັງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໜາວໆ.
ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນກັບຕຸສິດປັນສຸກເຊັ່ນເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຊັ່ນເຄີຍ. ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປປັນສຸປັນຄວາມສຸກທາງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກັບຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະມື້ນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປຫາເຮືອນຂອງນ້ອງໝາຍ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ໄປຫາທີມງານຂອງຊ່າງແກ້ວເພິ່ນອີກແລ້ວມື້ນີ້ທຸກຄົນ. ເພາະວ່າທີແລກວ່າຊິໄປວານນີ້ກະບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ. ວານນີ້ລູກໄຫ້ພີ່ນ້ອງ ລູກໄຫ້ ແລ້ວກະເອົາລູກປ່ຽນເມຍຊ່ອຍອຸ້ມ ກໍເລີຍໄດ້ເລື່ອນເນາະ. ແຕ່ວ່າໄດ້ໂທສັ່ງການແລ້ວ ໄດ້ໂທສັ່ງງານ ໄດ້ໂທທາງອັນບ່າວວຽງເພິ່ນໂທມາຫາວ່າໃຫ້ເຮັດແບບໃດເນາະ. ບ່າວວຽງເພິ່ນກະໂທມາຖາມ ຕຸສິດກໍເລີຍອະທິບາຍສູ່ເພິ່ນຟັງວ່າໃຫ້ຈັດການຈັ່ງໃດ ໃຫ້ໃສ່ເກົ້າຂັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຈັ່ງງາມ. ຫົວຂັ້ນໄດເກົ້າຂັ້ນ ມັນຈັ່ງເລກຈັ່ງງາມເດ້ ເລກເກົ້າເນາະ ເກົ້າຂັ້ນ. ຈັກໄປຮອດຂັ້ນໃດແລ້ວໄດ໋ ຕຸສິດກໍບໍ່ໄດ້ໄປຕິດຕາມເບິ່ງດອກ ເພາະວ່າຍາກວຽກ ແທບຊິບໍ່ໄດ້ຈັບຮອດໂທລະສັບພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍເນາະ ໄດ້ຈັບແຕ່ຊ່ວງກາງຄືນ.
ตอนนี้ก็เดินทางไปสิไปมุกดาหารอีกเทื่อนึงเลยได้พี่น้องไปสิไปห้องหมออีกเทื่อนึงได้นี่ เนาะไปหมอเพิ่นนัด มื้อนี้นัด เบิ่งแผลบ่เฮ้ย
แม่นไปกวดแผล
เบิ่งแผลที่ว่าเพิ่นผ่าตัดนะ เบิ่งแผลแล้วก็ ไม่หยังอีก
เอาคุณน้อยไปกวดสารเหลือง สารเหลือง ไปอัลตราซาวด์นม
แต่สาวนมแล้วก็
อัลตราซาวด์นมไปอัน อิหยังเขาเอิ้น ไปนวดนมหั่นน่ะ
ไปนวดนมให
ให้น้ำนมออกแห้ง
น้ำนมแห้งเนาะ
บ่ให้ท่อน้ำนมมันอุดตันเด้ที่จริงก็แห้งอยู่แล้วน้ำนม แต่ว่าซื้อแพ็กเกจไว้แล้ว ก็เลยสิไปมื้อนี้สองบ่อนไปคลินิกกับโรงหมอ
แล้วก็สิไปถามเบิ่ง เลยว่า อันสะบือเพิ่น แบบว่ามันอยากเป็นขาวๆนะแบบ สะบือเพิ่นอยากคุบ่อยากลุดออกบ่เนาะหรือว่าใดๆเนาะทุกคนเนาะ ว่าเดี๋ยวสิไปถามหมอเบิ่ง ใกล้สิปีใหม่แล้วทุกคนก็สิเบิดแล้วปีนี้ก็ได้ ขี่รถก็ได้คอยขี่ยังเจ็บบ่เฮ้ยแผล
ห้อย
ยังเครื่องบ่
เครื่องหั้นแหละแต่มันก็ค่อยย่างไปแต่ว่าเรื่องเครื่องมันก็ยังเครื่อง
บ่เคยผ่าตัดจากเทื่อเนาะ นี่ถนนกะหนทางกะ แต่บ่เจ็บแผลก็ยังขี่ไว้บ่ได้นะนี่นะ
มันเป็นคลื่นเลย
เฮาก็เจ็บตับเฮา <laughs> เฮาขี่ อดเอาเฮ้ยเนาะ
เพิ่นก็เริ่มแล้วเด้
เพิ่นก็เริ่มแหละ
เริ่มสร้างทาง
ถึกรางวัลที่หนึ่งในลอตเตอรี่นี่ สิช่วยเพิ่นสีหลายๆรถ ซื้อเป็นอันนั้นให้รถได้ซื้อเป็นอุปกรณ์ให้รถซื้อปูนรถให้เนาะ100,000 บาทจังซี่นะพี่น้อง ได้หลายเติบได้100,000 บาท หลายโตนเติบอยู่ดอกเจ้า กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อกดไลค์กดแชร์แน่
เอาแล้วบ่เงินซื้อกระสอบ
แล้วก็เบิ่งบ่ข้ามโฆษณาให้แน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตู้สิทธิ์สิขอกลับรถก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดกะผู้แหละ ตัดภาพไปอีกเทื่อนึงก็ยันได้ไปเจอกันอยู่ ประเทศไทย จังหวัดมุกดาหารผู้แหละทุกคนเลยเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อบริสุทธิ์ไปทางใดก็ได้ อย่าเพิ่งลืมกันนะทุกคนนะอย่าเพิ่งลืมกันเด้อ <laughs> เพิ่งลืมกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้นี่โอ้นี่โอ้นี่
โอ้นี่ตื่นแล้วพี่น้อง
โอ้นี่โอ้นี่โอ้นี่
ยังมาฮอดมุกซ้ำตื่นเลยหักฮอดเซโน
ตื่นเปิดนอนเช้านี้เนาะ
ให้แล้วให้ แม่เพิ่นปลุกเพิ่นเด้
นะ พอแล้วก็จึงฮอดเสียงไห้แล้วฮะ
ยามเราใส่เราสิเอ๊ะ
เต้นเต้นเต้นแล้วก็เต้นเต้นนะกินนมหากระเซ้ากินนี่ลูก กินนมหากระเซ้ากินนี่
ปลุกเราเฮ้ยเนาะเราก็ให้ได้เฮ้ย ปลุกข่อยเฮ็ดหยังข่อยนอนอยู่ปลุกข่อยเฮ็ดหยัง
ผืนนะบีบมันยานะ ในธงแดงนะ ให้แม่หมออาบน้ำให้บ่มันไปแหว่หมอนะลูก เพื่อแม่อัลตราซาวด์อันนมแล้ว
ข่อยคือบ่ได้เห็นยาแล้วนะ
อ้าวหลอดในธงแดงเป็นหลอด โดยลูกโดย
นี่ให้แล้ว
เห็นบ่ คือเก่าแล้วบ่มีไม้อันนั้นมัน
บ่บีบใช้มือแล้ว
ใช้มือแม่แล้วนะ
มือจักสะอาดบ่สะอาด
อืม
เอ้ย
มันห่อนแห้งแล้วนี่เป็นผื่น
บ่แบบบนคอนะมันเหือมักออกอยู่แล้ว
กับเรามันหนีบเด้
คอหนีบเด้
นั่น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 
ดอกมันให้เรา อันเดมันให้เรา
โอ้แล้วก็จนจือมันหาย
มันให้แล้วเราสิ
ข้างนอกแล้วก็แพงหันเราไปจักในเห็ดแล้วไปเดี๋ยวเราก็ไปเอากระตุ้นใหญ่ๆหันไปปะทางข้างอย่าไปใส่ได้หามเอ้ยว่ามันเป็นคนหันเราหายใจยาก เราไปจักแนวเห็ด
ให้กินนมอีกแล้วบ่นะ กินนมบ่อ่ะ
นอนว่า
แม่เพิ่นสิให้กินนมเลยพี่น้องจะได้สิเห็นนมแม่เพิ่น <laughs> ตุสิกำลังเดินทาง หากฮอด เซโน
แดดซะเนาะเฮ้ยจะหน่อยไปล้างบ้าเพิ่น
ตึงใจ ยังบ่ฮอดมุกดาหารซ้ำ
จะในเราหอดได้
จะหน่อยสิเอาไปล้าง
อ่ะตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคน
ได้บ่
เอาไปกิน เอาไปกิน นอนบ่
เฮ็ดจุบเจือได้เอ้ยตัวพาลูกดกได้ แต่ยันตกพี่น้องไอ้เบิ่ง แล้วอุ้มก็บ่เป็นพอแล้วก็
ก็เข้าไปแปลงอยู่ในสิ
ฉันก็บ่ชวนเอากระโตมาลูก
ก็คือแม่มันพวก แต่เขาคือ อะไร
โมนี่นอน
เยอะคือเหยียดคอให้เป็นลูก
นี่
เสียงหนาได้พี่น้องเราหนาวนี่ เด็กหญิงโมนี่ เราหนาว
มีแต่ตุ่มมีแต่พื้น
ตาละคือเรือ
หาหมอบีปะ แม่เรายังชื่อ เห็นข่อยบ่เห็นข่อยบ่ มามุกอีกแล้วมามุกอีกแล้ว ตุ่มในตานะ
คนน้อยๆนี่ใครแต่เราคนหู ค่อย ค่อยค่อยค่อยคนหูนี่
สิรับอีกเลย สิรับอีกเลย
เอาแสบตาแสง <laughs> เป็นบื้อเราอยากลดแต่
ชื่อแล้วหรือบ่ ให้ขอจ่ายเงินบ่เดี๋ยวนี้นะเอามาเอาลูกสาว
เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่
มากล้อง
270 บาท ก็มี
จ้ะ เขีย เห็นข่อยบ่เห็นข่อยบ่พี่น้อง
ย่างไปคลินิกแล้ว
เห็นน้องโมนี่บ่ จ้ะ
แต่กิบเบิ่งไปเอากิบอยู่นะกับไทย ไปแป้งอันนี้ไป ไปตามไปต่อแถวน้อย
สิรับอีกแล้วได้นี่พี่น้อง <laughs> สิรับอีกแล้วลูกฮะ สิรับอีกแล้ว สิรับอีกแล้ว
ปกให้ลูกกูไปปกอยู่อันนั้นเนาะ
ไปไป หมวกสีเฮียอะไรจับเอาในหมวก ไปแปลงอยู่พุ่นก็ได้ถือเอารถ อ่ะ โอ้ย ว่าคนหลายแท้วะ มาฮอดเลยเด้อ มาฮอดเลยเด้อ เข้าในบ่ อยู่รถ ຈັບ ຈັບ ຊິແປງໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ເອີຍ ເອີຍ ເອີຍ
ຕຽມໂຕໃຫ້ເດ້.
ຖືດ້ວຍ ຈັບ ຈັບຜ້າ ຜ້າຊີນີ້ ເອີ.
ມັນກໍບໍ່ຄັກ ມັນກໍບໍ່ຄັກ.
ເອົາລະ
ຊິໃຫ້ນະ.
ເອີຍ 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 ເອົາລະ.
ເຮັດອະໄລກໍບໍ່ຄັກ ເອີ ມືບັດນີ້
ເສື້ອກໍຂຶ້ນມາເທິງພີ້ເບິດແລ້ວ ເສື້ອ ໝວກເດ້ຊະ.
ໝວກລາວກໍຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫານອນ
ເອົານອນ ນອນກໍນອນ.
ຈິກແລ້ວກໍຈິກໂພດ ອັດໜ້ານະ. ຄືບັດນີ້ກໍໄຄແນ່ເນາະ ຄືບໍ່ໃຫ້
ລາວກິນນົມອີ່ມໄປຊື່.
ບໍ່ໃຫ້ ຂ້ອຍກໍຢາກຍອມຄືກັນເດ້ ຄັນເຈົ້າໃຫ້.
ຈະໄດ້ໃຫ້ແມ່ເພິ່ນມາ ຊິໄປເອົາອັນ ເດ້ ຄຸນໝໍມາ ຊິໄປເອົາເຈ້ຍອັນນັ້ນໃຫ້.
ຄຸນໝໍ ຄຸນໝໍມາແລ້ວ.
ໝໍມາແລ້ວ ໝໍມາແລ້ວ ຄຸນໝໍມາແລ້ວ. ເດ້ ຕົວກະນັ່ງລົງນີ້ ໂມນີ້ ໂມນີ້ມືນຕາເລີຍ ມືນຕາເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຕຸ່ມຫຍັງ ເປັນຄືແບບພົດນະ ຄືແບບພົດແດດ.
ໂອເຄ ໜາວໆ ຮ້ອນໆ ແລ້ວ. ໄປນັ່ງ
ບໍ່ນັ່ງນີ້
ຈະໄດ້ກໍບໍ່ຂາດ
ໃຫ້ລາວນັ່ງບ່ອນນຸ້ມ ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່?
ເອົາໃບໝໍນະໄປ.
ການສົ່ງຕົວ ການເບາະໂຕໃຫ້ແມ່.
ໄປເອົາໃບໝໍນັດກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປເຮືອນນ້ອງໝາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃບໝໍນັດຢູ່ນີ້ ຢູ່ລົດເດ້ໃບໝໍນັດ. ເອົາໃບໝໍນັດກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປ່ຽນເກີບກ່ອນ ເກີບນະ. ໃບໝໍນັດເພິ່ນຄືວ່າຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ນີ້ບໍ່ ນີ້ບໍ່ ຕົວໃດ? ນີ້ຕົວນີ້ແຫຼະໃບໝໍນັດ. ໂອເຄທຸກຄົນເລີຍເນາະ ຕັດພາບມາຕອນນີ້ນ້ອງໂມນີ້ໃກ້ຊິຮອດຄິວແລ້ວ ມາກວດເບິດສອງ ທັງແມ່ທັງລູກ. ນອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ນອນເດ້ ຢ່າຊໍຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍນອນເດ້ ຂ້ອຍຫຼັບເດ້.
ກາງເວັນລະສາກແບັດ.
กลางเว็นเลยนอนเด้ บ่เลยนอนในกลางคืนแล้ว กลางคืนเลยบ่นอน
เป็นยังไงดูดิสบายดี
สบายดี
น่ายังถ่ายคลิปอยู่อีก <laughs> เป็นยังไงเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เอาคุณพ่อต้องมาอุ้มน้องเอาระวังลงไปก็ได้จ้ะ
ครับ
เด็กก็ได้นะ
เริ่มชินแล้วกับการหิวนอนนอนไม่ได้
ใช่ไหม
ว่า
รู้สดใสขึ้นเยอะเลย
ให้ผมอุ้มบ่
ไม่ได้ไหมได้ไหมหรือว่าต้องถ่ายไหมหรือว่ายังไง
เจ้าตั้งค่ากล้องไว้
ตั้งขากล้องไว้อุ้มเลยหมอจะตรวจน้องแล้วแม่จะได้นอนบนเตียง
ครับ ไม่สิให้อันเอื้อยมาถือไว้ก็ได้
น้องก่อนหรือแม่ก่อน
เลอะ
ตรวจแม่น้องก่อนแน่นอน
เลอะ เอาดิ มาถือกล้องนะ
ได้ได้ได้
อ่ะ จับเลยถ่าย
ต่อไปบ้าน
เข้ามาใน
ไม่แล้วเนาะ ดีแล้วดีแล้ว
โอ้เขาเต้า
แสดงว่าห่อเยอะเกินอ่ะพ่อ
ห่อลายโพด
แต่ว่ายังเป็นคืนน้อง
เราเรื่องมันเป็นยังเพราะว่า
แล้ว
เมื่อก่อนมันอยู่ในท้องสเตอร์ไลน์เด็กน้อยก็เป็นผื่นได้อนนมันเตียงเลยแม่อีกอย่างต้องระวังเรื่องการกิน
ไม่เหือนะเฮ้ย
ต้องระวังเรื่องการ
ไม่เหือนะ
เป็นยังไงจะดีขึ้นเยอะเนาะไม่ค่อยปวดมากแล้วเนาะ
ค่อยๆดีขึ้น
นะมึงในเหือ
ไวอยู่
อาหารนี่กินตามที่โรงหมอเห็ดให้
เจ้าว่าสิเมนปากพ่อไปเลย
การที่กิน
เป่าเหือฮะเหือเพิ่นออกเด่น
เหลือเยอะ
เยอะ
มันมักฮ้อนเนาะ
เบิ่งสิเหลืองอยู่บ่ เหลืองไหมลูก มาดูสิจ้า
คุณหมอเรื่องพี่น้อง
ดูสะดือให้ด้วยดูสะดือให้ด้วย
เปิดสะดือให้เป็นเรื่อง
นะ ยิ้มยิ้ม นี่ปอดหัวใจดีอยู่ค่ะแต่ว่าหมอว่าดูเหลืองนิดนึงนะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ต้องกินนมเยอะๆ
ดูซิดูสะดือสิเลย
เอ้า
อ้าวหลุดแล้ว
หลุดเลยเฮ้ย
เอ้า
หลุดแล้วว่าเป็นยังอันนี้เป็นภาพอยู่แต่หมอเช็ดให้
หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาบ่เป็นยังบ่หมอเป็นยังเปลี่ยน
เอ้าหลุดแล้วเฮ้ย
สะดือมันต้องหลุดสะดือเด็กน้อยน่ะ
ตกใจหมอพอเพิ่นยังเปียก
เอ้าขาดออกเลย
บ่ขาดมันหลุด
หลุดออกเลยเด็ก
นะ
เก็บไว้เด้อ
เก็บไว้เก็บไว้อันนี้เด้อ
อันตกใจคุณหมอหัวบ่เคยนะแบบคือแบบ
แต่ว่าเช็ดยังไม่ค่อยสะอาดเห็นไหมเนี่ยมันต้องเช็ดอย่างนี้นี่โอ้แต่ว่ามันบ่อยเนี่ยนะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะตรงนี้มันเป็นติ่งอยู่เห็นบอกบางคนอ่ะถ้าติ่งแล้วมันแฉะตลอดมันต้องมาจี้ยา
มันอาบน้ำได้สัน
เนี่ยอาบน้ำเสร็จใช้ก็ต้องแบบชุบแอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดรอบๆอย่างนี้เลยเห็นไหมคราบลายเราเช็ดลงหมด
ย่านแต่เวลาอาบน้ำให้น้องได้สิ
ใช่พอไม่เวลาอาบน้ำน่ะ
จัดเพิ่นเจ็บหรือบ่กล้าเช็ดแห้งเช็ดรถบ่
บ่ได้เช็ดแรง
ถามหมอได้เลย
เนี่ยเช็ดรอบๆบ่ได้เช็ดแรงดิ
เอาอันน้ำยังเช็ดน้ำเกลือ
แอลกอฮอล์ cotton bud ชุบแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เด็กน้อยไม่ใช่ cotton bud เด็กน้อยนะจ๊ะมันจะอันเล็กๆเห็นบอกนี่ เราเช็ดสะอาดใช่ใช่มันก็จะซอกซอนทีนี้เนี่ย หลังอาบน้ำนะคะหลังอาบน้ำไม่เช็ดนะคะ หลังอาบน้ำเนี่ยต้องเช็ดทุกครั้งแล้วก็ก่อนนอนอีกเทื่อนึงก็ได้เนี่ยยังเปียกอยู่ใช่
แต่ว่าอาบน้ำนะอาบวันละครั้งได้ให้น้อง
ได้อาบกลางวันเนี่ยแหละจ้ะเพราะว่าอากาศมันเย็นเนี่ยต้องเช็ดคราบพวกนี้ออกให้หมดนี่นี่นี่
ตกใจอ่ะคือเปียกๆว่ะ
เราบ่ได้เช็ดแรงเราเช็ดเบาๆแต่ว่าเราต้องเช็ดให้สะอาด
เราต้องเช็ดออกให้หมด
แต่อันนี้มันบ่ได้เป็นหยังบ่คุณหมอ
อันนี้เราจะต้องอาจจะต้องจี้ยาที่หมอบอกเด็กบางคนอ่ะบ่อยเนี่ยมันต้องจี้ไม่งั้นมันจะแฉะ แต่เนี่ยเราทำความสะอาดพอดีเนี่ยต้องเอาให้หมดนิดนึงนิดนึงโอ้เพิ่นบ่ได้
แสบเด้
แฉะไง เห็นไหม
บ่แห้ง
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ลูก
อันนี้อาจจะได้จี้ยานะเนี่ยเด็กบางคนต้องจี้ยาอยู่
จี้ยานะแห้งไวบ่
เออมันจะแห้ง มันต้องจี้ลงหมอนะ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเรื่องเหลือง
เพราะว่าตอนกลับจะน้อยยังสิแวะโรงพยาบาลอยู่เด้
ดูดิดูดิ
แวะอัลตราซาวด์อันเต้านม
ฮะ
อืม
ซาวเต้านมใคร
เต้านมคุณแม่แล้วเพิ่นนวดให้
ซาวทำไม อ๋อซาวกระตุ้นน้ำนมบ่
บ่แม่นซาวน้ำนมนวด
เราบ่สะอาดให้เรา
เนี่ยบ่สะอาดเห็นบ่
เป็นหยังลูกเป็นหยัง
อืม
นิ่งๆมันเย็นเพิ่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 นเย็น
อยู่นิ่งๆนิ่งๆ
อืม
เพิ่นเย็นเพิ่นเย็นเนี่ยต้องเช็ดออกให้หมดเดี๋ยวค่อยๆเช็ด
ตกใจว่าคือเปียกๆว่ะ
เย็นมันเช็ดบ่สะอาดเนี่ยต้องเช็ดออกให้หมด
เพิ่นทำ
โอ
ย่านแต่น้องเจ็บเด้บ่กล้าเช็ดแฮง
้ บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บเดี๋ยวมันจะอักเสบเนี่ยต้องเช็ดเด้อเช็ดเด้อ
ไม่สะอาดคุณหมอบอก
ตรงนี้คราบต้องเอาออกให้หมดค่อยๆเช็ด
อื
เพิ่นเริ่มแต่ว่าถ้าจะดีจะเช็ดตอนหลังอาบน้ำเพราะว่าสะดือมันจะนุ่มแต่ตรงนี้ที่หมอบอกมันไม่แห้งอาจจะได้จี้ยาที่หมอบอกเด็กบางคนเป็นได้เนี่ยเห็นไหมยังบ่หมดเลยยังบ่สะอาดเลยนี่
ม
อืม
เพิ่นมาไหวแล้วเพิ่นเย็นแล้วนะคะแล้วค่อยๆเช็ดนะคะกิ้งไม่ได้เช็ดแรงนะห้ามเช็ดแรงนะเช็ดแรงเพิ่นเจ็บอันนี้หมอเช็ดเบาๆแล้วเอาคราบมันออกพอแล้วพอแล้วพอแล้วเห็นหมดเลยโอ
เออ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 เฮ้
้
ได้แล้วลูกได้เลยได้เลย
ยคุณหมอหยอกซื่อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเห็นไหมนี่เหลืองเลยเนี่ยจ้ะบ่ได้บ่ได้เอามาต่อไปตามแม่แล้ว
ได้เลยได้เลยแม่หมอหยอกไปสิ
มาอันนี้
ถ่ายได้บ่แม่แล้ว
เดี๋ยวหมอจะส่งไปหาหมอเด็กน้อยหนึ่งหมอบูว่าเพราะหมอว่าเพิ่นเหลืองน้อยนึง
ไป ไปน้องโมเน่พี่ ไป
เป็นยังไงไปเด้อเปิดแผลเลยเปิดแผลเลยไม่ได้เลย เป็นยังไงผ่าคลอดกับเจ็บท้องคลอดเจ็บคือกันเลย
เจ็บคือกันเลย
เจ็บคือกันเลย
หมอตอนหมอผ่าหมอพักฟื้นโดน
เพิ่นกำลังนอนคัก เพิ่นกำลังนอนคักเลย
หมายถึงว่าตอนหมอผ่าเป็นไง
อ่ะนอนอีกลูกอ่ะนอนลูกนอนลูกนอนลูก
หลุดแล้วสะบือหลุดแล้ว
โอ้
กูบ่เอาใส่กระเป๋าไว้สะบือ
ก็ 3 วันคือกัน 3 วันแล้วกลับบ้าน
<laughs> น้อง
แต่หมอจะฟื้นตัวไว
นอน
น้อง
7
ต่อ
แมว
วัน
นอนต่อ
น้องแมวบ่แม่นน้องคนพี่น้อง
7 วันเนี่ยหมอไปรับลูกคนเล็กแหละ
น้องคนบ่แม่นน้องแมว
ว่าง ขับรถไปรับ ที่โรงที่โรงเรียนแต่ว่า
อันนี้เก็บไว้ใช่ป่ะ
จักแล้วเองก็บ่จัก
มันใกล้ๆไงตอนนี้มันใกล้ๆ
เก็บไว้เห็นยังอะไร
เย็น
มันรุดแล้วก็ทิ่มเลยเนาะ
เย็น
นั่นลูก
อันไหนเก็บไว้ไหมลูก
อันนี้
อะไรน้องแมวบ่
เก็บไว้ไหมลูก
เป็นยังเนาะหมอเนาะ
เป็นอย่างไร
เสร็จแล้วปกติแพ้อันสะดือเพิ่นนั่น
ใช่ใช่ใช่แต่ที่หมอบอกอะอาจจะได้จี้ยา
เรามีแฮงเด้เราว่ามันหลุดออก
โอเค
มีแหงเนาะ
ไอ้ตรงติ่งๆมันเห็นไหมติ่งๆมันอาจจะได้จี้ยาด้วยมันจะมีเด็กบางคนเขาเรียกว่า
อืม
มันเป็น granulation ของหมอคือเขา
อืม
ตัวแรกสิ
จะมีตัวยาจี้ให้
นี่ได้จี้ยาได้บัดนี้
ตัวแรกสิแห้งไวเลยเพิ่น
ได้จี้ยามันจึงแห้งสะบือตัวน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกถูกถูก
ง่ายแล้วบัดนี้
เพิ่นสิบ่เจ็บ
เวลาอาบน้ำเวลานุ่งเครื่องก็ง่าย
เจ็บนิดเดียวแต่ว่านิดเดียวเจ็บเด็กหายง่ายไวอยู่แล้ว
บ่ยันเจ็บ
นี่เดี๋ยว บาดแห้งดีแล้วงามอยู่ทีนี้ระวังเด้อห้ามแทะแกะเกาเขายิ่งตอนนี้เนาะอากาศมัน
เนาะ อยากนอนเลย
แห้งๆเย็นๆ
อยากนอนอยากรับเลย
มันจะคัน
อืม
ห้ามแทะแกะเกาเดี๋ยวหมอ
มีดังแล้วพี่น้องเรามีดังเด้
ทีนี้มันจะกันไว้เลยหมอจะกันไว้เลย
โมอยู่ป่ะ
โมอยู่เบิ่งในกล้องเราก็มีดัง
มันจะมียาทากับครีมแปะไว้กันไว้
อะไรเนี่ยป้าแล้ววะป้าเราเชิมเลยเชิมถ่าเลยเด้ป้าเราเชิมเลยป้าเราดังโม่เลยเราก็เลย
น้ำได้ปกติเลย
ย่าง
โม่คือป้า
เย็นนี้อาบน้ำได้สบู่ได้ตามปกติเลย
ย่างกายดังง่ายกายดังแม่เราดูแล้วดังโมเนาะพี่น้อง
อืม
ได้เดียวได้เดียว
รับเลยเด้
อืม
กลางเว้นในสากแบต จะเช็ดอะไรก็เฮ็ดรถกลางเว้นนะ ให้แต่ย้ำแบบย้ำย้ำย้ำอื้ออื้อกับเหนียว
กลางคืนป่ะ
กับอยากนม แต่แบบว่าคะแนนปกติเนี่ยมีแต่นอนอย่างเดียวนะตอนเว้นนี่
กลางวันล่ะตื่น
ครับ
กลางวันตื่นบ่
แต่มีแนว
บ่กลางวันนอนคุณหมอ
ไม่กลางคืนกลางคืน
กลางคืนนี่ตื่น
คึกเลยใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ ผิดปกติได้นอน หู้ได้เมื่อคืนนี่
เพราะว่าจะต้องเดินทางใช่ไหม
แม่นเพราะว่าผมบอกว่าสิพาไปหาแม่หมอบีเด้อว่าอย่าให้เด้อว่า
เลยเรียบร้อยเลยใช่ไหมดูเพื่อนบอก
นอนเมื่อคืนนี่ปกติ เด็ก เนอะ เฮ้ย
สะดือให้เพิ่นใส่โสมทุกอย่าง
อ่ะมาตัวนี้เนาะ
เธอจะเอาเมื่อยัง
ทีนี้หมอว่ากันไว้เลย เอาเมื่อไว้ก็ได้หรือยังไงหรือจะบอกว่าเก็บไว้นะหรือจะ
เก็บไว้เก็บไว้ เอาไว้มันเบิ่งของมันใหญ่
โอ้ย
เอาไว้
เอาไว้เห็นยังกันนะ
เก็บไว้ของลูกเนาะ อยู่นะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะไปให้หมอบูดูหน่อยนึงเด้อ
ทิมแล้วเนาะลูกเนาะ
ให้ดูเรื่องสะดือ
ป้าลูกเนาะ
เอาไว้ใส่กระเป๋า
ฟังในทันหมอว่าเอา
ครับ
เดี๋ยวไปดูเก็บไว้ก็ได้ หมอก็เก็บไว้คือกันตอนนี้หายไปไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็เฮีย
เฮ็ดจังไหนครับ
เก็บไปแล้วก็เฮีย
อันนี้ยาคนน้อยบอก
อันนี้ยาคุณแม่คุณแม่อันนี้กันบอกให้แผลเป็นเด้อบอกได้เผื่อใส่บิกินี่อันนี้เดี๋ยวไปป้องกันเพราะว่าบางตอนนี้มันอากาศมันแห้งมันเย็น
อ๋อ
บ่ให้เกาบ่ให้ต้อง
ทีนี้หมอบอกให้เกาบอกให้เผื่อไปเกาเพิ่นมันก็จะมีแผ่นแปะคล้ายๆพลาสเตอร์นะจ๊ะนี่มันก็เรียกว่าซิลิโคนแปะ กับยาทาทาไปเลยเย็นนี้ที่หมอบอกอาบน้ำได้เลยเด้ออาบน้ำแผลโดนน้ำได้เลยถูสบู่ได้เสร็จแล้วตรงอื่นทาครีมทาผิวยกเว้นตรงนี้ตัวนี้ให้ใช้ทาตัวนี้ทา ยาทาแผลกันแผลเป็นบีบออกมาให้ไม่ตกเขียวพอ ทาบางๆเลยป้ายเลย
มาเบิ่งคนนอน
เองแพ้เลย
ป้าย
นอนเลยเด้
ป้ายตรงแผลเลย
ทาวันละครั้ง
หลับอีกเลย
เช้าเย็นอาบน้ำ
หลับอีกเลย
ถ้าเราอาบน้ำวันละครั้งก็ทาวันละครั้งอาบน้ำสองครั้งก็ทาเช้าเย็น
มึงไงพี่น้องน้องคนบ่แม่นน้องแมวอันนี้น้องคน
อันนี้เริ่มมันเป็นแผ่น ให้เราเปิดกระจก เปิดกระจกแปะเองเลยนี่แปะตามแผลเลยนะจ๊ะมันจะเป็นแนวบาด แปะติดไปเลยมันก็จะบ่เห็นมันก็จะบ่คัน
อันเบิ่งเด้อมื้อนี้วันที่ 30บ่
ทีนี้มันก็จะ
อืม
10 มื้อนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะ บ่คันไม่
10
อืม
เผื่อไปเกาเขาเนาะ
มื้อได้นี่
บ่ให้ต้องบ่ให้ซูนแล้วเนาะอย่างนั้น
ได้ต้องซูนได้แต่อย่าไปเกาซื่อๆ
10มื้อบ่นี่บ่
10 มื้อ
แต่ทายาเนาะ
ทีนี้
หมอบีได้เป็นคนเอาเพิ่นออกมา
พอจะอาบน้ำให้จับข้างๆลอกมันออกมาตืดแปะไว้ นั่นแล้วก็แปะไว้
ก็อาบน้ำปกติ
ใช่ อันนี้แปะไว้ หงายไว้ อย่าคว่ำ ถ้าคว่ำมันจะหายเหนียว แล้วก็อาบน้ำได้ อาบน้ำได้ปกติ ซับให้แห้ง ทายา แปะคืน เอาตัวเดิมเนี่ยแปะคืน เข้าใจบอกว่าต้องทิ้งเด้อ ใช้ไปเรื่อยๆ เลย ถ้ามันเปื้อนก็ดึงเปื้อนๆ ออก ถ้ามันเปื้อนหลายไปล้างน้ำ
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว
ตราบใดยังเหนียวอยู่ใช้ได้เรื่อยๆ ใช้ได้เป็นอาทิตย์เด้
แค่เดียวนี่บ่
แค่เดียวเนี่ยแหละจ้ะ จนกว่ามันจะแปะบ่อยู่แล้วค่อย
แม่เพิ่นจะแข็งแรงดี
ปิดไปแล้ว คุณหมอ กางเกงในอย่าใส่บิกินี่ แข็งแรงดี อย่าใส่บิกินี่ เพราะว่ามันจะเสียดสีแผล แล้วอย่าไปเกาเขา แล้วก็ระวังเรื่องอาหารด้วย
อ๋อ
อะไรที่มันย่อยยากแพ้ง่ายอย่าไปกินเด้อ อะไรบ้าง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบาดบ่งาม
ข้าวเหนียวนี่ห้ามกิน เราเพิ่งกิน
เออ บาดบ่งาม เพิ่งกินมาเลยเนาะ
บ่ฟ้าวกินดีกว่า อดเอา
ไม่ เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะทำให้แบบคันแผลบาดบ่งาม แล้วก็ท้องอืดด้วย อ่ะ ลุกขึ้นมา
ครับ
เนื้อวัว หน่อไม้ ของดอง อาหารทะเล พวกนี้เลี่ยงๆ ก่อน
เป็นผักนี่กินได้
ได้ ได้
เป็น ค่ะ กุ้ง เป็น
ได้ ผักหมู ปลา ไก่ กินได้หมด แต่ว่าผักต้องล้างให้สะอาด ผักผลไม้ล้างให้สะอาด
ครับ
เพราะบางคนอ่ะ ผักมันบางทีล้างบ่สะอาด มันมีพยาธิ มีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มีเศษดิน ต้องล้างให้สะอาด เนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่กินได้หมดนะคะ โอเค ไข่กินได้แต่ไม่ให้กินเยอะมาก ไข่บางคนกินทุกวันเลย
ยกมือเลย
งาดำ
ยกมือเลย
ได้หมด ได้หมด ได้หมด
ยกมือเลย จี้ยานี่ไปจี้อยู่โรงพยาบาลบ่
ใช่ อ๋อ เดี๋ยวลองถามหมอบูดูนะคะ
ไปบอกเขาเนาะ ไปบอกเพิ่น
บอกว่าสะดือแฉะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ มันต้องเป็นวันราชการ วันนี้มันวันหยุดราชการเด้
บ่
เออ ใช่ มันวัน
เนี่ย หยุดราชการ เพราะว่าแม่เพิ่นคือนัดแม่เพิ่นไปนวด นวดอันนม
เอานมที่ไหน ที่ปิ้นบอก
ใช่ครับ
ที่ปิ้นเนาะ เขาจะมีไหมเนี่ยที่ปิ้น
ลองถามเบิ่งเนาะ บ่มีแล้วก็จัง
เดี๋ยวหมอลองถามดูให้ แต่ว่าให้หมอบูดูให้ก่อนว่าเหลืองบ่ ต้องไปเจาะเลือดบ่ แต่หมอกำลังว่า
ตุ้มนะเฮ้ย แอร์นะ ตุ้ม
ตุ้มบ่ลูก
ดูสิ เนี่ยออกมาก็อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ ออกมาเล่นข้างนอกเนาะ